สาม มิถุนายนนี้สวนสัตว์โคราชใจดีให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีเข้าเที่ยวฟรีค่ะ สวนสัตว์นครราชสีมาจัดโปรโมชั่นยกกำลังสองเด็กเข้าฟรีเพื่อเอาใจวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะโดยเปิดให้เด็กที่มีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรหรืออายุไม่เกิน สิบสอง ปีมาเที่ยวสวนสัตว์ได้ฟรีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในวันที่ สาม มิถุนายนนี้เท่านั้น โดยทางด้านนายธนชนเคียนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาเปิดเผยว่าเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินีสวนสัตว์นครราชสีมาโดยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจัดโปรโมชั่นให้เด็กที่อายุไม่เกิน สิบสอง ปีหรือสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรได้มาเที่ยวสวนสัตว์ฟรีเพื่อเปิดประสบการณ์รับความรู้มากมายหรืออยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวซึ่งสวนสัตว์เองก็มีกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆได้มาร่วมสนุกกันไม่ว่าจะเป็นการชมความยิ่งใหญ่กับพี่เบิ้ม Big Five ห้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกากิจกรรมพิเศษต่างๆอีกมากมายและฮิปโปแคระสุดน่ารัก ส่วนล่าสุดนั้นสวนสัตว์นครราชสีมาได้เปิดตัวลูกเต่ายักษ์อัลดาบราสุดน่ารักซึ่งเป็นเต่าบกที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกในรอบนี้ได้ให้กำเนิดลูกมา สิบเอ็ด ตัวนะคะเพิ่งฟักออกจากไข่มาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาก็รอให้เด็กๆได้มาชมความน่ารักของสัตว์ต่างๆที่สวนสัตว์นครราชสีมากันในวันพรุ่งนี้ค่ะ